เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ณ ห้องรับรองวิชัยเยนชั้น 1 อาคารลวศรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้การต้อนรับคุณสมรรัตน์รุ่งมณี นักสื่อสารมวลชนสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดกาญจนบุรีและทีมงาน ในโอกาสเข้าสัมภาษณ์ในรายการ NBT Channel รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกัน ตอนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีก้าวสู่อาเซียน ซึ่งมีประเด็นสัมภาษณ์เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัย ของโรงเรียนสาธิต และการรับสมัครเข้าเรียน รวมไปถึงคณะที่น่าสนใจกิจกรรมเด่นของมหาวิทยาลัย และการเตรียมความพร้อมเข้าสู่อาเซียน ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกประเทศ กิจกรรมการประกวดและการแข่งขันต่างๆ ของนักศึกษา และกิจกรรมการแลกเปลี่ยนคณาจารย์และนักศึกษา ซึ่งจะออกอากาศในรายการคุยหลังข่าว และรายการสนามข่าวท้องถิ่นทาง NBT ภาคกลาง